วันนี้เราก็จะพาไปเที่ยววัดแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานีนะครับ วัดนี้ก็อยู่ที่อำเภอคลองหลวงนะครับตำบล คลองหกนะครับผมเป็นวัดเก่าแก่นะครับ ชื่อวัดว่าปัญญานันทารามนะครับ เป็นวัดที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็สวยงามมากนะครับ ใครแวะผ่านมาทางนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาที่วัดได้นะครับ วัดนี้นะครับก็เป็นวัดที่เราค้นหานะครับในแผนที่ปทุมธานีนะครับ แล้วก็พบว่าวัดแห่งนี้มีความสวยงามมากนะครับ จึงต้องเดินทางไปเจอของจริงนะครับ จะได้รู้ว่าสวยงามแค่ไหน ภายในวัดนะครับก็จะมีต้นไม้นะครับโอบล้อมแล้วก็ร่มรื่นมากนะครับ ช่วงที่เราไปนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ อุณหภูมินี่ก็พอดีรู้สึกว่ามีความเย็นบ้างนะครับ ไม่ร้อนจนเกินไป ด้านหลังที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าพุทธมหาเจดีย์นะครับ หรือว่าพุทธคยานะครับ ที่จำลองมาจากประเทศอินเดียเลย ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าประตูโตละนะมูลคันทกุฏินะครับอ่าไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ นี่ เมื่อเพื่อนๆนะครับ ถ้าได้มาเที่ยวนะครับ เดินเข้ามาตรงนี้ ก็ข้างบนเนี้ยเขาเรียกว่าประตูหรือว่าที่ประสูติของพระพุทธเจ้านะครับ ก็เดินขึ้นไปตรงนี้เลย จะเห็นว่าตรงเนี้ยมีแค่ร่องรอยนะครับที่มีการสร้างไว้นะครับที่เก่าแก่มาก บริเวณรอบๆนะครับ ก็จะมีต้นไม้นะครับหลากหลายพันธุ์มากนะครับเพื่อนๆ แล้วตรงจุดนู้นนะครับที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆนะครับ จุดเลยไปที่ผ่านมาสักครู่นะครับก็ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับเพื่อนๆ จอดได้กว้างมาก และในนี้นะครับเขาเรียกว่าศูนย์พุทธศิลป์สามมิตินะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระพุทธภควจิตนะครับอ่าในนี้ก็จะมีภาพนะครับสวยงามมากนะครับ เพื่อนๆ ในนี้ถ้าเพื่อนๆเดินเข้ามานะครับ ก็จะเจอคุณลุงนะครับท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาแนะนำดีมากนะคุณลุงเนี่ยเขาจะนั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์นะครับ คอยแจ้งเกี่ยวกับตัวของภาพต่างๆนะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆเนี่ยลอง ได้สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพสามมิตินะครับของแต่ละรูปเนี่ย แต่ว่าภาพสามมิตินะครับไม่ได้มีทั้งหมด ยี่สิบ รูปนะครับ จะมีโดยประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด รูปนะครับ อันนี้ที่คุณลุงแจ้งมานะครับ ในนี้อากาศเย็นนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวร้อนนะ เพราะว่าเขาติดแอร์หลายเครื่องมากอ่ะเพราะในนี้เขามีรูปภาพนะครับหลากหลายมากนะครับ เพราะว่า ความหลากหลายตรงนี้ก็ทำให้รูปภาพแต่ละรูปเนี่ยต่างกันสิ้นเชิงครับ ซึ่งภาพตรงนี้ที่เดินผ่านเนี่ยก็จะเป็นกำแพงเมืองจีน แล้วก็มีรูปภาพของปลีกนกนะครับ เพื่อนๆ ในนี้ก็เดินสบายมาก เป็นวันธรรมดา ก็เดินเข้ามาได้นะครับ แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันหยุด ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนก็เยอะ แต่ว่าโดยที่เรามาเนี่ยคนไม่เยอะเท่าไหร่ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะเป็นก้อนหินอยู่บนก้อนเมฆนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยเห็นไหมก็จะมี คิว อาร์ Code แล้วก็รูปภาพนะครับ ให้เพื่อนๆได้สแกน คิว อาร์ Code แล้วก็โหลดแอปของทางวัดเนี่ยเพื่อที่จะชมภาพสามมิติได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับที่มีผู้หญิงใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ ตรงนี้เหรียญอยู่ตรงนั้นนะครับ เห็นไหม ถ้าเพื่อนๆสแกนเนี่ยเหรียญมันก็จะกระจายลงมาตามพื้นนะครับ สวยงามมาก เห็นไหม นี่ประติมากรรม ของชาวอินเดียนะครับ สวยมาก อ่ะเพื่อนๆเดินต่อไปนะครับ ก็จะมีรูปของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็พระภิกษุสงฆ์นะครับ แล้วก็จะมีพญานาคเห็นไหม แล้วก็มีที่ใส่ข้าวเหนียวด้วยนะครับ เป็นคุณยายกำลังบิณฑบาตอยู่นะครับ บอกได้เลยว่าถ้ามาที่นี่คุ้มมากนะครับ เพราะว่ามีสถานที่ให้เดินชมมากมายครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับอ่า แล้วก็แต่ละรูปเนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายรูปได้เลยนะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย ได้ภาพสามมิติที่สวยงาม ถ้าเพื่อนๆโหลดแอปนะ ตรงนี้ก็จะเป็นไซอิ๋วหงอคงนะครับพระถังซันจังด้วยอ่ะเพื่อนๆเห็นตรงรูปเท้าไหมครับ จุดสีเหลืองตรงนั้นอ่ะ เขาจะมีให้เราเนี่ยยืนเพื่อที่จะให้คนที่ถ่ายเนี่ย มีจุดที่คนถ่ายกับจุดคนที่เป็นนายแบบนางแบบเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้น เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงามและมุมที่สวยงาม เพราะว่าเขาจะมีไฟนะครับส่องจากด้านบนเห็นไหมครับ ไฟไฟข้างบนสีขาวๆนะครับ ทำให้ใครที่ถ่ายรูปไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ถ่ายตรงนั้นได้ เพราะว่าไฟเนี่ยมันจะส่องตรงหน้าเลยนะครับทำให้ภาพออกมาสวยงามมากนะ เราก็เดินไปเรื่อยนะครับก็ใกล้ทางออกแล้วแหละ เพราะปกติแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเดินวนวนตามเข็มนาฬิกาได้ เพราะว่าในนั้นคล้ายๆเป็น วงกลมอะครับ คราวนี้ตรงตรงภาพเนี่ยเราก็มี มีเขาเรียกว่า จุดที่จะให้เราเนี่ยได้ได้ยืนถ่ายภาพนะครับ อย่างตรงเนี้ยมันก็มีให้ให้เราได้ทำการเข้าไปโพสท่าถ่ายรูปได้นะครับอ่าเห็นไหมเพื่อนๆเหมือนเรามาเดินคนเดียวนะครับ เพราะว่า เพื่อนๆที่มาด้วยกันเนี่ยก็ยังมาไม่เยอะเท่าไหร่ ก็จะอยู่อีกที่หนึ่งเห็นไหมตรงนี้จะเป็นมังกรนะครับอ่ากำลังพ่นใส่เราเลย <laughs> โพสท่าซะ เท่เลยอ่ะโอเค คราวนี้พอเราเดินไปสักพักหนึ่งอ่ะเราก็ใกล้ถึงทางออกแล้วแหละ แต่ก็แต่ก็เก็บช็อตภาพต่างๆเนี่ยได้ยังไม่ครบเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะเข้าไปอีกรอบหนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาพวัดนะครับที่สวยงามเห็นไหมมีจุดที่ให้เราไปยืนแล้วก็ อาจจะมีจุดที่ให้คนถ่ายถ่ายด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นภาพสามมิตินะครับ แต่ว่าต้องสแกน คิว อาร์ Code นะ อ่ะเดินไปเรื่อยเนี่ยก็จะเจอแอร์อีกจุดหนึ่งเห็นไหมครับเขาติดแอร์รอบวัดเลย หมายถึงในศูนย์พุทธศิลป์สามมิตินี้นะครับอ่ะตรงนี้ เห็นไหมครับมีพระพุทธเจ้าด้วยมีรูปนี้สวยงามมากนะครับก็ทำการโพสต์ถ่ายนะครับอ่าเราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเดินไปเรื่อยจนเอ้าเจอเพื่อนจนได้นะครับ เขาเรียกว่าเพื่อนเดินร่วมทางนะครับนะเพื่อนเดินร่วมทางนะครับ <laughs> ในในวัดแห่งนี้ก็ดีใจมากได้เจอเพื่อนละ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นภาพวาดอีกภาพหนึ่งที่สวยงามมากนะครับอืมแล้วก็มีให้ให้เราได้โพสต์ด้วยเห็นไหมนี่ตรงนี้นะครับผม ในห้องแห่งนี้นะครับสะอาดมากนะครับเพราะว่ามีเขามีทางแม่บ้านนะครับคอยเช็ดทำความสะอาดอยู่นะครับเนี่ย เห็นภาพตรงนี้ไหมครับก็เป็นภาพหลากหลายแต่ละทวีปเนี่ยเอามารวมกันนี้ไว้หมด แล้วก็เดินมานะครับก็จะเจอตัวภาพนะครับเห็นภาพของอ่าเห็นไหมจากจีนอีกแล้วนะครับผมแล้วก็มีให้เราได้โพสต์เห็นไหมครับยิ้มหน้าบานเลย <laughs> ซึ่งตัวผมเองนะครับ ไฟที่ส่องมาเนี่ยเป็นไฟที่ส่องมาได้พอดีกับหน้าของเรานะครับทำให้เราหน้าเราดูสว่างนะครับไม่มืดจนเกินไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้ใกล้ถึงทางออกแล้วแหละแต่เราก็ยังถ่ายภาพไม่ครบเท่าไหร่ถ้าเป็นภาพแบบสามมิติเนี่ยคงจะสวยงามมากนะครับเพื่อนๆอ่ะตรงนี้เราเดินมาจุดนี้แล้วก็ ขึ้นเรือ ตอนนี้เราจะขึ้นเรือโบราณนะครับ เราจะไปเดินทางไปยังประเทศจีนนะครับเพื่อไปอ่าสู่พระไตรปิฎกกันนะครับ <laughs> โอเคคราวนี้เราก็เดินไปอ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตรงนี้เราเราเราเดินมาแล้วตรงนี้แต่เราอยากเดินอีกรอบหนึ่งอ่ะเราก็จะไปนั่งอ่าเขาเรียกว่าน่าจะเป็นเรือป่ะครับ ไม่แน่ใจเหมือนเรือเวียดนามมั้งอ่ะตรงนี้น่าจะเรือเรือเวียดนามเพราะว่าเขียนคำว่าเวียดนามไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะคล้ายๆเรือสมัยโบราณของเขาเนาะอืมก็มีภาพวาดด้วยการละเลงสีอะไรเนี่ยก็เป็นมืออาชีพมากนะครับ
เสียงได้อยู่ ไอโฟนตัดเสียงได้อยู่
อ่าตรงนี้เราก็ใกล้ถึงทางออกจริงๆแล้วแหละแต่เราก็ยังถ่ายไม่ครบเลยเนาะ
ไม่ ในรูปกับวิดีโอ คือแบบ
ตรงนี้ก็จะเป็นอูฐนะครับเป็นอูฐไม้
คือแบบสวยมาก
อ่าเราสามารถที่จะไปนั่งได้นะครับตรงคออูฐ
สีมันชัด สีมันสวย
หรือเพื่อนๆมาสองคนก็นั่งบนอ่าบนหลังอูฐเลยก็ได้นะครับสามคนก็นั่งได้นะครับอ่า แต่อาจจะไม่พังนะครับถ้าเป็นน้องๆเด็กๆนะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะพังได้นะครับอ่าตรงนี้เป็นทางออกซึ่งเราเดินมาก็พบว่าเอ๊ะตรงนี้มันเป็นหยดน้ำหรือเปล่าเพราะว่าตรงพื้นเนี่ยคล้ายๆเหมือนมีฟองอากาศและมีน้ำ ชุ่มอยู่แต่บังเอิญว่าไม่ใช่ เป็นแค่ฟองอากาศธรรมดา ภาพนี้สวยงามมากนะครับนี่เห็นไหมการปราณีตมากในการวาดอ่ะโอเค คราวนี้ เราก็ เดินออกมาข้างนอกตรงนี้นะครับ เห็นไหมร่มรื่นมาก แดดส่องจริงๆนะครับ แต่ว่าไม่ร้อนนะครับผม วันนี้เราเดินมาตรงเนี้ย <coughs> ก็มี ทางวัดเนี่ยเขาจัดกิจกรรมนะครับ เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าบริหารจิตเจริญปัญญา โครงการเพิ่มโอกาสชีวิตปฏิบัติธรรมนะครับ หรือว่าเขาไปปฏิบัติธรรมนะครับที่วัดแห่งนี้นะครับ ก็มีหลักสูตร สาม วันนะครับ เพื่อนๆ ใครสนใจก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้นะครับ เขาก็เปิดทุกวันนะครับ ลงทะเบียนก่อนนะ ภายในก็ต้นไม้หลากหลายมาก แล้วก็ร่มรื่นมากครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็น่าไปนั่งมาก เพราะว่ามันมันเย็นนะครับ เป็นช่วงนี้ก็อากาศเย็นนะครับผม อ่าข้างในนี่ก็สงบเงียบนะครับ ก็มีเสียงนกนะครับ แล้วก็มีอ่าพวกแมวก็มีหมาก็มี ก็รู้สึกว่าไม่มีเพื่อน <laughs> โอเค วันนี้ก็เราก็เดินมาจนถึงจุดนี้ ตรงจุดนี้นะครับที่เป็นทางเดินไปเนี่ยด้านขวามือเนี่ยเขาเรียกว่าอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับ พระโพธิสัตว์นะครับผมเป็นอาคารเฉลิมพระเกียรติที่วันนี้เราไปเนี่ยเขากำลังจัดกิจกรรมนะครับ เพื่อที่จะโปรโมทให้ทางวัดเนี่ยมีคนเข้ามาทำการเยี่ยมชมแล้วก็มาเที่ยวนะครับกับทางวัดนะครับผมก็เชิญชวนนะครับเพื่อนๆใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยววัดแห่งนี้ก็เข้ามาได้เลยนะครับ แต่เข้ามาเนี่ยก็มีจอดลานจอดรถเนี่ยเยอะมากนะครับเพื่อนๆ การทำความสะอาดของที่นี่ก็ทำความสะอาดทุกวันเห็นไหมครับ ใบไม้ไม่มีร่วงเลย เขาเก็บกวาดได้ดีมากนะครับ ที่อาคารเนี่ยเป็นยังตึกใหม่อยู่เลยนะครับเพื่อนๆ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่จะบำบัดจิตใจเราให้มีความสะอาดแล้วก็ทำให้เรารู้สึกสบายโล่งได้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็มีแต่ต้นไม้นะครับ แต่ว่าไม่ไม่รู้สึกว่าน่ากลัวนะครับ รู้สึกว่ารู้สึกว่าสบายใจดีตรงนี้ ถ้ามองตรงไปข้างหน้านู่นนะครับ เขากำลังทานรับประทานอาหารกันนะครับ หรือว่าทำกิจกรรมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทานอาหารได้นะครับ ตรงนี้ที่เราเดินไปเนี่ยขวามือเนี่ยก็จะเป็นศูนย์หนังสือนะครับ ที่เข้าไปนั่งดูหนังสือได้นะครับผม แล้วตรงไปข้างหน้านู่นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี่เยอะมากที่นี่ ถ้านับคร่าวๆนี่ประมาณสัก สี่ถึงห้า ห้องได้นะครับ หมายถึงจุดแล้วกันเนาะ เป็น สี่ถึงห้า จุดได้นะครับ เราก็เดินจนทั่วนะครับ เอาหอบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าที่นี่กว้างมาก มีพื้นที่เยอะมากนะครับที่นี่ แต่เดินยังไงก็ยังไม่รู้สึกเหนื่อยนะครับ เพราะว่าเราสนุกกับการมาเที่ยวครั้งนี้ที่วัดปัญญานันทารามนะครับ แต่ก็ต้องซื้อน้ำดื่มนะครับ เพราะว่ามันก็คอแห้งนะครับ <laughs> โอเค มาถึงจุดนี้ครับ ข้างหน้าตรงนู้นนะครับผม เขาเรียกว่าอุโบสถหรือว่าโบสถ์นะครับ โบสถ์อ่าเป็น โบสถ์ที่สามารถที่จะเดินเข้าไปได้นะครับอ่ะตรงนี้ก็เป็นทางเดินที่สามารถที่จะมานั่งเล่นนะครับนั่งชมกันได้เห็นไหมครับโบสถ์นี่เขาสวยงามมากนะครับเป็นโบสถ์จำลองเนาะอันเนี้ย อ่าสามารถที่จะเดินเข้าไปเที่ยวชมกันได้นะครับ ความร่มรื่นนะครับ กับต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่อย่างนี้คือ สวยงามมากแล้วก็ตรงเนี้ย เขาเป็นศาลาสามารถที่จะนั่งข้างในได้นะครับอ่ะ ที่พูดไปก็ตรงนี้ก็จะเรียกว่าโบสถ์เนาะ แต่เรานะครับไม่ได้เดินเข้าไปนะ เราแค่เดินอยู่รอบๆอาคารนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็ มีการสร้างที่ บอกตรงว่าไม่รู้ประวัติจริงๆว่าสร้างมากี่ปีแล้วแต่รู้สึกว่ามันรู้สึกสวยงามแล้วก็ ข้างในเนี่ยยังไม่มีคนเดินเข้าไปนะที่เราเดินเนี่ยคือเงียบมากนะครับเพื่อนๆแต่ก็มีมีมหานะครับเดินอยู่ตรงข้างหน้าเราตกใจเราก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> โอเค ใครที่สนใจเนี่ยก็จะมาเที่ยวที่สถานที่แห่งนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ไกลจากรังสิตนะครับไม่ไกลเลยขับรถมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วนะครับผม อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นใกล้ถึงทางเดินออกเนาะตรงนี้เขาเรียกว่า เจดีละมังนะครับเจดีละมังอ่าเขาเรียกว่าเจดีละมังเป็น สถานที่ที่สามารถที่จะเข้าไปอ่านได้เพราะว่ามีอักษรให้เราได้ได้อ่านอยู่อ่ะ ตรงนี้นะครับก็เป็นทางออกเนาะที่อยู่ที่เราเดินมาจากข้างในเนี่ย ลานจอดรถเนี่ยก็สามารถที่จะจอดด้านตรงเจดีได้เลยแล้วก็หรือว่าจอดข้างในก็ได้นะครับเห็นไหมว่าโล่งโปร่งมาก นะครับผมก็อยากเชิญชวนนะครับใครที่อยากจะมาเที่ยววัดแห่งนี้ก็เข้ามาได้เพราะว่าที่นี่เปิดทุกวันนะครับอ่ะได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับก็พบกัน อี พี หน้านะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆ
ทุกช่วงเวลาคือคอนเทนต์